แปลงนี้ยังไม่ออกรวงนะคะทุกคน แต่ว่าข้าวล้มแล้ว เพราะน้ำยังเยอะอยู่ ลมมีลมแล้วก็มีฝนเป็นบางวันนะคะ ช่วงนี้ ทำให้ข้าวล้มเนาะ ตรงนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เป็นปัญหาของชาวนานะคะ พอข้าวเริ่มล้มแบบนี้นะคะ เราต้องเปิดน้ำออกนะคะ เดินไปดูตรงน้ำนะคะ แปลงนี้ยังไม่ออกรวงนะคะทุกคน นี่ก็ เปิดน้ำออกนะคะทุกคน เนื่องจากว่าเราต้องการน้ำอยู่เราก็จะเปิดให้เขาไหลเบาๆแบบนี้นะคะ เปิดให้เขาไหลแบบน้อยๆ ให้เขาค่อยๆไหลไปเนาะ แต่ถ้าข้าวออกรวงแบบเต็มพื้นที่แล้วอ่ะ เราค่อยเปิดให้เขาแบบออก เยอะๆนะคะ เปิดทิ้งหมดนะคะน้ำ ถ้าออกรวงเต็มแล้ว แต่นี้ข้าวยังออกรวงไม่หมด แปลงนี้กำลังตั้งท้องคาดว่าน่าจะอีก อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะออกนะคะ แต่น้ำที่เปิดไว้ก็น่าจะพอดีนะคะทุกคน เปิดสองฝั่งนะคะ เปิดฝั่งนี้ แล้วก็เปิดฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นก็เปิด ให้เขาค่อยๆไหลไป เพราะเรายังต้องการน้ำหล่อเลี้ยงต้นข้าวอยู่ แดดแรงมากค่ะทุกคนวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องนานาสตอรี่ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ จะพามาดูกันใหม่นะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งข้าวน่าจะออกรวงเต็มพื้นที่แล้ว สำหรับวันนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ